ติดไปติดไปกัญชากัญชากันกันกันติดไป ติดป้ายรถเมล์ ไม่เชื่อรถเมล์คันละเจ็ดสตางค์เลยนะ ฉันยังอยู่ป สี่นายก็อยู่ป สี่โคตรแพงเลยตั้งเจ็ดสตางค์แบ่งๆกันฉันมีตั้งสิบสี่สตางค์สองคนพอดี โอเคโอเคฉันไปก็ได้ ไปกัน ต้องดูเว็บก่อนว่าตรงไหนที่ราคาถูกกว่าเจ็ดสตางค์ เพราะอะไรวะทำไมถึงต้องน้อยกว่าเจ็ดสตางค์ด้วย แล้วเนี่ยสองยุคปีสองพัน โอ้เจ็ดสตางค์โคตรแพงอะ แต่นายมีตั้งสิบสี่สตางค์เลยนะเพื่อน แต่ฉันว่าต้องเหลือเงินเอาไปออมด้วยนะเพื่ออนาคต เออแต่ต้องออมเยอะๆด้วยนะเพราะว่าอนาคตเงินมันอาจจะเพิ่มขึ้นราคาที่เยอะก็จะน้อยลง คิดดูสิ โอเคโอเคโอเคได้เลย โอ้ฉันเจออันนี้แล้วป้ายรถเมล์ข้างทาง ศูนย์สตางค์โอ้โห กะจะให้นั่งไหมนะ หาเจอตรงไหนนะศูนย์สตางค์เนี่ยตรงเนี้ยเลยป้ายข้างทางโคตรแจ่มอะ โอ้ เราต้องรีบไปแล้วนะเวลามันเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้ว ได้เลยได้เลยฉันจะไปพร้อม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกด subscribe ด้วยนะ ฝากกด subscribe ด้วยเพื่อให้ช่องเราพัฒนา จะได้มีการ์ตูนดีๆดูกันด้วย เย้